นะคะ แล้วก็จะมีด้ามจับเป็นร่มแบบนี้นะคะ เราก็เอาก้านลูกโป่งนะคะถ้า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้พามาชมดอกสับปะรดสีนะคะ กระถางนี้ที่เราทำ DIY ไว้นะคะ เราเอาตาข่ายนะคะ ตาข่ายสีเขียวนะคะ แล้วมาพ่นสีทองค่ะ แล้วสีขาวนี่ก็คือจานรองบนโต๊ะอาหารนะคะ ที่เหลือใช้นะคะ ซึ่งสีเขาถลอกหมดแล้วนะคะ เราก็เอามาใส่อีกชั้นหนึ่งให้เป็นสีขาวสวยๆ เพื่อมองระยะไกลได้ง่ายนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ ตอนนี้เขาออกดอกแล้วนะคะสับปะรดสีเพื่อนๆดูนะคะ สับปะรดสีสายพันธุ์นี้นะคะ ใบเขาจะเป็นด่างขาวนะคะด่างขาวรอบใบนะคะด่างขาวรอบใบดอกเขาจะเป็นสีโอรสแบบนี้นะคะ ชมพูอมโอรสนะคะ แล้วก็เป็นเกสรตรงกลางเขาเนี่ยออกจะเป็นสีส้มเข้มๆนะคะ แล้วก็ปลายเกสรก็จะเป็นสีม่วงนะคะ ทุกช่อนะคะ แต่ละช่อก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะออกหลายกระถางเลยแล้วค่ะ วันนี้เราเอาที่เรา DIY มาให้ดูนะคะ ตอนนี้ก็ออกดอกนะคะ แสดงว่าเขาก็สมบูรณ์ค่ะเขาก็สมบูรณ์นะคะ อันนี้เราปลูกแบบผสมไว้นะคะ อีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ นี่เราก็ปลูกไว้อันเดียวกันนะคะ กับใบด่างขาวแบบนี้นะคะ ออกดอกสวยๆเลยละค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมอีก2กระถางเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นะคะ สีโอรสแล้วก็เขาก็จะมีเกสรนี่ค่ะ ปลายเขาก็จะเป็นสีม่วงนะคะ เกสรเล็กๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆสวยมากเลยเลยค่ะ ต้นนี้จำชื่อไม่ได้นะคะ แต่เขาสวยน่ารักมากเลยนะคะ อยู่ในกระถางนี้นะคะ เราปลูกรวมกันไว้แบบนี้นะคะ ปลูกรวมกันไว้แบบนี้ค่ะ อยู่ในกระถางแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ ตอนนี้ออกดอกแล้วค่ะ ค่ะ แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งกระถางนะคะ กระถางนี้ค่ะ ที่เราแยกเข้ามานะคะ แยกเข้ามาไว้อีกหนึ่งกระถางแบบนี้นะคะ เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ ปลายเกสรเขาจะเป็นสีม่วงกลีบเกสรเขาจะเป็นสีขาว แต่กลีบเลี้ยงนะคะกลีบเลี้ยงจะเป็นสีโอรสสวยมากค่ะ ก้านเขาก็จะโฉบต่อออกมาตรงกลางลำต้นนะคะ ตรงกลางลำต้นแบบนี้นะคะ แต่สีที่อยู่ตรงกลีบดอกก่อนเกสรนี้นะคะ ก็จะเป็นสีส้มส้มเข้มๆนะคะ โอรสเข้มๆค่ะ แต่ปลายทุกใบนะคะ ปลายทุกดอกของเขาก็จะเป็นสีม่วงแบบนี้ค่ะ อันนี้สวยมากนะคะ นี่ค่ะแล้ววันนี้เอามุมสับปะรดสีออกดอกนะคะ ออกดอกสวยๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันเลยค่ะ อันนี้เราไว้มุมนี้นะคะ มุมนี้จะถูกแดดลำไรนะคะ จะถูกแดดตอนเช้าค่ะ ตอนบ่ายก็จะร่มนะคะ เพื่อนๆคะคลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนเลยนะคะเราพามาชมมุมสับปะรดสีนะคะ ตอนนี้เขากำลังออกดอกในทุกๆกระถางเลยนะคะค่ะเพื่อนๆคะคลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนเลยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ